สวัสดีครับ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 29 กันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin วันนี้มาในรูปแบบชั่งก่อนชก ชั่งก่อนชกเนี่ย คนสุดท้ายที่ชั่งน้ำหนัก คนสุดท้ายคือยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตนะ ชั่งเสร็จเมื่อประมาณสัก7โมงหน่อยๆเนี่ย7โมง 17โมง20ประมาณนี้แหละ ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตเพิ่งชั่งผ่าน มวยไทย7สีวันนี้มาในรูปแบบชั่งก่อนชกโดยหงแดงเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง มาน้ำหนักเป็นยังไงมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนใครพามา วันนี้มาพร้อมกับความเชื่อมั่นของกูรูเกาจิ้งมอง มวยไทย7สีผ่านเรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรท มวยไทย7สีมาให้หงแดงวิเคราะห์ชนเรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะฟ้ามงคลสอโชคมีชัยเจอเพชรเดชฤทธวีศักดิ์เล็ก4พลัง113เมื่อเช้าเนี่ยฟ้ามงคลมา 112.8 นะขณะที่เพชรเดชฤทธิ์มา 112.6 ฟ้ามงคลนี่ขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นในถือว่าเป็นจุดแข็งนะ ขณะที่เพชรเดชฤทธิ์นี่เพชรเดชฤทธิ์ซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย เมื่อเช้าเนี่ยฟ้ามงคลนะพี่ตู่สอโชคมีชัยพามาขณะที่เพชรเดชฤทธิ์เนี่ยซ้อมอยู่เจ้าลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะ เมื่อเช้าเนี่ยคมเพชรลูกพระบาทพามา มวยคู่นี้เลดเปิดฟ้ามงคลต่อรองกูรูเกาจิ้งมองไปที่ฟ้ามงคล มองไปที่1 2 3เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่หลับไม่ล่วงไม่หล่นนะยืนระยะไปปลายมองว่าฟ้ามงคลวันนี้ได้เปรียบสรีระรูปร่างได้เปรียบเข่าในอาชีพ วันนี้ถ้าไม่หล่นไม่หลับวันนี้ฟ้ามงคลจะเบียดเฉือนชนะเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก4พลังแบบเบียดเบียดนี่คือคู่หนึ่งมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 29 อัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin FC ชอบกด Subscribe กดติดตามไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดนี่ชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2สิงห์ฉลามสพงษ์อมรวันนี้ปะทะกับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจ116เมื่อเช้านี่นะสิงห์ฉลาม มา 117.2 ลด 1.2 ขณะที่คู่ต่อสู้ยอดศิลปะมา 116.4 ลด 0.4 การลดน้ำหนักมวยคู่นี้นะสิงห์ฉลามลดน้ำหนักง่ายมาก <coughs> ลดปอยเดียวผ่านเลยลดปอยเดียวแล้วประมาณ1 ชั่วโมงนะ แล้วก็ไปชั่งได้ 115.4 ต่ำกว่าพิกัดลดขาดนะมวยคู่นี้ลดขาด ขณะที่คู่ต่อสู้ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตเนี่ย ลด 116.4 ปอยแรกลดเกือบชั่วโมงนะลด 116.4 ลดไม่ผ่านอ่ะ ลดเหลือเท่าเดิม 116.4 แล้วก็มาไปลดอีกทีนึง ไปลดอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแดดเริ่มออกนะแดดเริ่มออกวิ่ง วิ่งเนี่ยเหงื่อออกเม็ดโป้งเลย สุดท้ายก็ลดผ่านตามพิกัด กังวานเล็กสิทธิ์กังวานพามานะซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจตขณะที่สิงห์ฉลามสพงษ์อมรซ้อมอยู่มอนผักสดนะ เข่าในอาชีพมวยขวาก็ต้องสิงห์ฉลามแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเหนียวแน่นขณะที่ยอดศิลปะจังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาศอกคมสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ มวยคู่นี้เรทเปิดนะเรทเปิดสิงห์ฉลามต่อรอง มวยคู่นี้วันนี้ ผมมองไปที่สิงห์ฉลามนะซื้อไปที่เข่าใน ซื้อไปที่เข่าในเข่าในแล้วอาวุธนอกนี่ครบเครื่องไม่ว่าหมัดไม่ว่าเท้าไม่ว่าศอกทำได้ดีมากๆมวยคู่นี้หงแดงมองว่าสิงห์ฉลามยืนระยะดูดีกว่าวันนี้สิงห์ฉลามจะเบียดเฉือนชนะยอดศิลปะรถสวยจ่าเจ็ดเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้หงแดงมีอาหารเสริมคุณภาพเยี่ยมมาเสิร์ฟส่งตรงถึง FC นะ FC ที่น้องชายไม่สู้เวลาสู้ชอบล่มปากอ่าวหงแดงมีตัวนี้เลย K-Up ไปดูความยอดเยี่ยมของ K-Up
K up K up K up สรรพคุณช่วยให้น้องชายแข็งตัวเต็มที่ 100%แข็งตลอดกิจเห็นผลไวทานก่อนมีกิจกรรม 15-30 นาทีมาเต็ม ไม่มีผลข้างเคียงเช่นปวดหัวตาพร่างใจสั่นเพราะสารสกัดพรีเมียมสมุนไพร 100%
มาที่คู่3คู่3ทศกัณฐ์ช้างนครศรีเจอกับมาหินเพชรเกียรติเพชรทศกัณฐ์มา 117.2 ขณะที่มหาหินมา 118 มหาหินลดน้ำหนักปอยเดียวก็ผ่านนะเหลือ 117 ตามพิกัดขณะที่ทศกัณฐ์ ก็ลดได้ตามพิกัด 117 เท่ากันช้างนครศรีพามานะเมื่อเช้าเนี่ยขณะที่มหาหินบางแขกพามา มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะ เป็น ทศกัณฐ์นะเบียดเฉือนชนะวันนั้นชกกันเมื่อวันที่17กันยายน66วันนั้นเกมการชกเดือดมากๆพลิกไปพลิกมาเบียดคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีมวยออกได้3หน้านะมวยออกได้3หน้าวันนั้น กรรมการชอบไปที่สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ นะชอบไปที่สมองมวยของทศกัณฐ์วันนั้นชูมือให้ทศกัณฐ์ชนะขณะที่อาวุธมวยมาหินดูดีมากๆวันนี้เลทเปิดทศกัณฐ์ต่อ 11-8 วันนี้ทศกัณฐ์นะเชียร์ตัวเองไป 30,000 นะวันนี้บอกเบื้องต้นก่อน ทศกัณฐ์วันนี้ทศกัณฐ์เชียร์ตัวเองไป 30,000 มวยคู่นี้เลทเปิดทศกัณฐ์ต่อ 11-8 หงแดงชอบไปที่ทศกัณฐ์ชอบไปที่ อาวุธมวยหลากหลายสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ดูดีมากๆวันนี้ทศกัณฐ์จะย้ำแค้นหมาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะซึ่งหายไปนานพอสมควรได้แบบเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่คู่เอกคู่เอกจอร์จผ้าเบรกคอมเพล็กเจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเมน <coughs> เมื่อเช้าเนี่ยนะ เมื่อเช้าจอร์จเนี่ยโกหยุนพามาขณะที่เพชรสังวานสอสมานกาเมนเนี่ย กิตตินาราชวัฒน์เป็นเทรนเนอร์นะดาบโจ๊ก191พามาเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ามวยคู่นี้ยืนกันนะยืนกันเนี่ยปากหัวตัวเท่าเลย เลทเปิดไม้แรกนะเลทเปิดไม้แรก จอร์จต่อรองเมื่อประมาณทุ่มกว่าหรือ2ทุ่มเนี่ย พานุพงษ์เจริญศรีส่งเลทอัปเดตล่าสุดมาให้นะเป็นราคาข้ามมาอยู่เพชรสังวานต่อ19 ราคาข้ามมาอยู่เพชรสังวานต่อ 19 จอร์จนี่เคยชนะมาเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 65 หรือเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เข่าในอาชีพก็ต้องจอร์จนอกมีแข้งขวาขณะที่เพชรสังวานเนี่ยแข้งขวาศอกคม ตอนนี้นะอาวุธของเพชรสังวานขอบอกว่าดูดีมากๆโดยเฉพาะแข้งขวาตอนนี้ชกด้วยสติปัญญา พลังใช้น้อยนิดนึงแต่สติปัญญานี่ดูดีมากๆดูจากฟอร์มล่าสุดนะเตะเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามวันนั้นหลับยก 3 วันนี้มาเจอจอร์จ เลดข้ามมาอยู่เพชรสังวานวันนี้แปลกมากๆมวยคู่นี้ FC ต้องตั้งหน้าจับตาดูนะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่หงแดงวันนี้หงแดงชอบนะชอบให้อยู่ไปที่เพชรสังวานนะหงแดงมองว่าราคาข้ามเนี่ย เพชรสังวานวันนี้ กูรูเกาจิ้งเขามองว่าเพชรสังวานวันนี้มาสู้ได้นะวันนี้เพชรสังวานมาสู้ได้ราคาข้ามมาอยู่เพชรสังวาน วันนี้หงแดงเปลี่ยนใหม่นะหงแดงชอบไปที่เพชรสังวานชอบไปที่ แข้งขวาจัดจ้านหลากหลายวันนี้เพชรสังวานจะเบียดเฉือนชนะ จอร์จผ้าเบรกคอมเพล็กซ์ล้างแค้นได้เป็นผลเสร็จนี่คือมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 29 กันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin เดี๋ยวประมาณ 11:30 นนะ 11:30 นหงแดงจะวิเคราะห์แบบไลฟ์สดนะไลฟ์สดมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 29 เอาเฉพาะมวยไทย7 สีช่องอื่นไม่ทำนะทำเฉพาะมวยไทย7 สีดูซิว่า 11:30 น.เรทราคาต่อรองไปทางไหนเดี๋ยวหงแดงจะไลฟ์สดให้ฟังมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ทศกัณฐ์ช้างนครศรีชอบไปที่หลักเหลี่ยม IQ วันนี้ดูว่าร่างกายพร้อมเคลื่อนไหวบ่อยกว่าวันนี้ทศกัณฐ์จะเบียดเฉือนชนะมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นี่คือชอบหนึ่งเลทเปิดทศกัณฐ์ต่อ 11-8 ชอบ2หงแดงชอบไปที่ฟ้ามงคลสอโชคมีชัยชอบไปที่เข่าในซื้อไปที่เข่าในวันนี้แกร่งแรงทั่วแผ่นจะเบียดเฉือนชนะ เพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก4พลังเบียดเบียดเลทเปิดนะเลทเปิดฟ้ามงคลต่อรองส่วนชอบ3หงแดงชอบไปที่สิงห์ฉลามสพงษ์อมรชอบไปที่เข่าในอาชีพการยืนระยะขณะที่คู่ต่อสู้นะฝีมือครบเครื่องหงแดงมองว่าสิงห์ฉลามนี่ยืนระยะดูดีกว่าวันนี้สิงห์ฉลามจะเบียดเฉือนชนะยอดศิลปะรถสวยจากเจ็ดเบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายข้ามมาอยู่เพชรสังวานสกาแฟมวยไทยหรือสสมานกาเมนชอบไปที่อาวุธมวยนะแข้งขวาจัดจ้านหนักแรงวันนี้หงแดงมองว่า ราคาข้ามมาอยู่เพชรสังวานเนี่ยมองกูรูเกาจิ้งมองว่าเพชรสังวานนาทีนี้พัฒนาขึ้นเยอะมองว่าแข้งขวาวันนี้ถ้าแข้งขวาทำงานนะวันนี้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับจอร์จที่จะเข้ามาเกาะเกี่ยว ชอบ4หงแดงชอบไปที่เพชรสังวานสสมานกาเมน เพชรสังวานต่อ 11-8 อ๋อต่อ 19 วันนี้ คู่เอกให้อยู่ไปที่เพชรสังวานสสมานกาเมน จะเบียดเฉือนชนะจอร์จพรัญชัยร้างตาได้เป็นผลสำเร็จนี่คือมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 29 กันยายนโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงรวยกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ